สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการข่าวการศึกษาประจำวันพุธที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เช้าวันนี้คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ เริ่มต้นช่วงเช้าวันนี้นะคะ กันที่ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เปิดงานมหกรรม ONIE Expo Open House สองพันยี่สิบ ซึ่งภายในงานมีการจัดแฟชั่นโชว์ผ้าพื้นเมือง ผลิตภัณฑ์ของคนกศน สิบสี่ จังหวัดภาคใต้มาจัดแสดงค่ะ ดร.กนกวรรณวิลาวัลย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ท่านได้เป็นประธานเปิดงานมหกรรมวิชาการด้านการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยในระดับภาคใต้ ONIE Expo Open House สองพันยี่สิบ ซึ่งการจัดงานมหกรรมในครั้งนี้นะคะ เพื่อเป็นเวทีการนำเสนอผลิตภัณฑ์สินค้า และบริการระดับพรีเมียม ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัล อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา โดยมีผู้บริหารทั้งส่วนกลางและผู้บริหารจากสำนักงานกศนทั้ง สิบสี่ จังหวัดภาคใต้ ตลอดจนครูบุคลากรและนักศึกษาเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก ซึ่งบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความคึกคักค่ะ โดยท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านได้กล่าวนะคะว่า งานมหกรรมวิชาการด้านการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยในระดับภาคใต้ในครั้งนี้ทางกระทรวงศึกษาธิการได้ให้ความสำคัญกับการจัดการศึกษาทุกช่วงวัยตลอดชีวิต เน้นการสร้างการเรียนรู้ทางการศึกษาแก่ผู้ด้อย พลาดและขาดโอกาสทางการศึกษา ตลอดจนให้ผู้สูงอายุ ผู้พิการ คนชายขอบ กลุ่มชาติพันธุ์ ผู้ที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลธุรกันดาร ได้เข้าถึงโอกาสทางการศึกษาเพิ่มมากขึ้น โดยทางสำนักงานกศนนะคะ ก็ถือเป็นหน่วยงานหลักที่มีบทบาทในการจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยให้กับประชาชน ทั้งด้านการศึกษาเศรษฐกิจและก็สังคมค่ะ โดยได้มอบหมายนโยบายกศนว้าว เพื่อการพัฒนานวัตกรรมทางการศึกษา เพื่อประโยชน์ต่อการจัดการศึกษาและกลุ่มเป้าหมาย ส่งผลให้ประชาชนสามารถเรียนรู้และฝึกอาชีพตามความต้องการตามศักยภาพ โดยสอดคล้องกับบริบทของพื้นที่ รวมทั้งตอบสนองความต้องการของตลาดแรงงาน สำหรับมหกรรมวิชาการด้านการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยในระดับภาคใต้นะคะ เป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนนโยบายในพื้นที่ภาคใต้ เพื่อเป็นการเปิดเวทีให้มีการนำเสนอผลิตภัณฑ์สินค้าและบริการ ที่เกิดจากโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนหรือ โอ โอ ซี ซี ตลอดจนผลงานทางวิชาการของศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษา ศูนย์ฝึกอาชีพราษฎรไทยบริเวณชายแดน และสำนักงานกศนจังหวัดสถานศึกษาทั้ง สิบสี่ จังหวัดภาคใต้ ร่วมจัดแสดงนิทรรศการผลงานค่ะ นอกจากนี้ยังมีการจัดแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์อาชีพพรีเมียม เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันในวงการ ระหว่างสำนักงานกศนและประชาชนที่ผ่านการฝึกอาชีพ จากศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนของสำนักงานกศน รวมไปถึงประชาชนผู้ที่สนใจนะคะในเรื่องที่เกี่ยวกับการจัดการศึกษาต่อเนื่องการจัดฝึกอาชีพชุมชนของสำนักงานกศน.อันจะนำไปสู่การสร้างผลิตภัณฑ์เพิ่มรายได้ทำให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของประชาชนต่อไป และในช่วงต่อไปนะคะจะพาคุณผู้ชมค่ะไปชมภาพบรรยากาศการจัดงาน ONIE Expo Open House สองพันยี่สิบ โดยท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ดร.กนกวรรณวิลาวัลย์ท่านก็ให้เกียรตินะคะเดินแฟชั่นโชว์ชุดฟินาเล่ด้วยสร้างความฮือฮาให้กับผู้ที่เข้าร่วมงานเป็นอย่างมากค่ะ
ดิฉันให้ความสำคัญกับการจัดการศึกษาในทุกช่วงวัย เน้นการสร้างการเรียนรู้ในเรื่องของการศึกษาให้แก่ผู้ที่ต้องการโอกาส ผู้ที่ด้อยโอกาส ผู้ที่พลาดโอกาส และก็ผู้ที่ขาดโอกาสทางการศึกษา เพื่อที่ให้คนทุกกลุ่มวัยทุกช่วงวัยได้มีโอกาสที่จะเข้าถึงการศึกษาได้เพิ่มมากขึ้น ดิฉันมีความมุ่งหวังเหลือเกินว่าผู้ที่ได้รับการพัฒนาอาชีพกับกศน.จะสามารถยกระดับจากสินค้าปกติให้เป็นสินค้าที่เป็นพรีเมียมมากขึ้น บัดนี้นะคะได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันขอเปิดงานมหกรรมวิชาการด้านการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยระดับภาคใต้ ONIE Expo ณ บัดนี้กราบขอบพระคุณทุกท่านค่ะ